มาเก็บเห็ดกับยายสนพี่น้องจ๋าเก็บเห็ดกับยายสน มาวันไหนยายสนก็รีบรีบพี่น้องเอ้ย จะถ่ายทำวิดีโอก็ถ่ายทำไม่ทันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายสนลงรูปให้ดูเยอะๆเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้อยู่ในป่ารันบุรีค่ะพี่น้อง มันเพิ่งขึ้นมาเด็พี่น้องเอ้ย ดูไหม เอาแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเนยพี่น้องอันนี้เขาเรียกเห็ดผึ่งเนย อันนี้เห็ดผึ่งเนยอันนี้ก็อร่อยพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็อร่อย แกงแซ่บแซ่บดิพี่น้องอันนี้ก็เอิ้นเห็ดผึ่งเนย อันนี้เห็ดเหลืองเห็ดอันนี้เห็ดเหลืองเห็ดมันปูพี่น้อง เดี๋ยวยายสนเอาไปกองไว้รวมรวมกันพี่น้องเอ้ย ถือโทรศัพท์มือนึง มันเลยตัดรากไม่ได้ถอดไปรวมกันก็ค่อยตัดรากเนาะพี่น้องเนาะ วันไหนก็รีบพี่น้องเอ้ย มาเจ้าจ้ามาเจ้าจ้าเก็บเห็ดกับยายสน ดูมันอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ยเกาะเถาหมด เกาะเถาหมดนี่นะ ดู จักงอกแต่ยามไหนเพิ่งดินขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย นะ ดูมือยายสนเดี๋ยวติดลูกบลูเบอร์รี่แคนเบอรี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละมาป่าแต่ละวัดได้ทั้งหมากไม้ ได้ทั้งหมากไม้ทั้งเห็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อย ตัดหลากเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ามาจ้ามาเก็บเห็ดกับยายสนค่ะ ยายสนรีบเก็บ หมากไม้พี่น้องเอ้ย กลัวฝนจะตก มัวแต่มาถ่ายวิดีโอก็จะไม่ทัน กลับบ้านกลับช่องพี่น้องเอ้ย เอาแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวยายสนลงรูปให้ดูพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมาเก็บเห็ด อุ้ยหนาวหนาวพี่น้องจ๋าวันนี้ไอ้ยังหนาว เสือเปียกเงียแล้วโอ้โอ้โอ้ยังแต่หนาวพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะจากยายสนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มามาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ยขี้มูกย่อยขี้มูกไหล เห็ดมันปูจ้ะเห็ดมันปู เห็ดมันปูฟินแลนด์พี่น้องจ้ะ ฝนมันตกอันสามวันสี่วันซ้อน ต้นเชิงกี่เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยายสนปาดเอายายสนขี้ขาดไป ถ้าแม่ปาดแล้วดินมันร่วงใส่ดอกแล้ว ยายสนขี้คร้านทำความสะอาดพี่น้องไม่มีเวลาไปทำทีหลัง เพราะว่าไหนจะเลือกผลไม้อีก จะไปนั่งปัดเห็ดอีก มันเถ่าพี่น้องเอ้ย มันเถ่าเนี่ย ดูพี่น้องจ้ะ มาเด้อเฮ็ดมันปูมันเถ่าเราก็ไม่ต้องเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เยอะ ดูป่าเขาพี่น้องเอ้ยป่าเขา มันฝนตกมันแฉะพี่น้อง อันนี้พอเอาได้อยู่ อุ้ยแมงฮีหรือวีแกไปแนนเอ๊ะ เขาเรียกอะไร เขากวาง บินมาเกาะหูขนคิ้วขนตาอยู่นี่พี่น้องจ๋า เพิ่งมา อุ้ยซุปเปโรวาเวโรก็งอกแล้วพี่น้องตัสซุปเปโรวาเวโรซุปปิกเสีย ตูตา ไอซุปเปโรเฮ็ดดำก็กำลังงอกพี่น้องจ๋า อันนี้เฮ็ดดำเด้อ อันนี้เฮ็ดดำซุปเปโรวาเวโรก็กำลังงอกพี่น้องจ๋า เพิ่งดอกเล็กๆอยู่อีกจักสามอาทิตย์ สามอันนี้มันจะอันนี้มันจะช้าช้าเด้อพี่น้องจ๋ามันถ้าเห็นมันงอกอย่างกันนี่อย่าคิดว่า อาทิตย์นึงจะมาเก็บได้ใหญ่ สองอาทิตย์ถึงจะใหญ่มันงอกมันใหญ่ช้าอันนี้ มันช้าช้าเด้อพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่ากำลังเป็นปากปิง กำลังงอกกำลังเป็นปากปิงเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักสองอาทิตย์เป้ยายสวนเก็บมันเลยแหละเดี๋ยวยายสวนจะถ่ายให้ดูเด้อพี่น้องเอ้ย อืมยังไงก็กดติดตาม คลิปเอ้ยช่องของยายสนเด้อเด้อพี่น้องเด้อยายสนจิมา ถ่ายทำให้ดูหลายๆอย่างจะบลูเบอร์รี่กับรันเบอร์รี่มันก็อยู่ป่าเดียวกันพี่น้องจ๋าดูนี่ มันก็อยู่ป่าเดียวกัน แต่บลูเบอร์รี่มันจะจืดแล้วค่ะสีดำเนี่ยมันจะจืดแล้วใบไม้มันร่วงแล้วค่ะใบร่วงแล้วจ้ะ เพราะว่ามันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแต่รันเบอร์รี่ลูกสีแดงนี่ค่ะ ใบมันยังมันร่วงก็เลยสนก็ห่วงกิน พี่น้องเอ้ยฉันจะเล่าอะไรให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋า เห็นนะ เป็นบ่าวแท้ๆเกาะข้ามน้ำข้ามทะเลไปรับเอาฉันมานี่นะจะใครพาใครลำบากพี่น้องจ๋าดูตัว อืมจะเขาพาฉันมาลำบากหรือฉันพาเขาลำบากก็ไม่รู้เขาไปเอาฉันมานี่นะพี่น้องจ๋า ฉันจะเล่าให้ฟัง ไปเอาเองมาหรอกอะเห็นไหมเรา มาเก็บหมากไม้ ก็ก็มาลำบากตาเองเด้ อืม นี่แหละอยู่ดีไม่ว่าดีเนาะพี่น้อง <laughs> คนบ้านเจ้าของเยอะแยะไปไม่เอา <laughs> เหาะไปเอาดูนะเมียไทยดูนะพี่น้องจ๋าไปเอาเมียไทยมาเห็นไหมเรา ลำบากไหมเราพี่ทิศเอ้ยลำบากไหม ทีนี้ <laughs> ต้องมาหางอนเงาะงอนงอไม่ใช่เลยหรอกพี่น้องเอ้ยก็ก็อยากให้เองได้แต่ละปีหมากไม้มันก็มี ให้เก็บที่นี่มันก็เป็นเงินเป็นคำเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ก็อยากให้เองได้ให้ไปให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ยอือก็พากดมาเด้ อืม บอกให้หยุดเก็บซะหยุดเก็บซะละเก็บซะเฒ่าแล้วว่าก็ก็เจ็ดสิบสามละ อืมก็บอกให้เลิกก็ไม่เลิกเก็บพามาอยู่ นี่แหละจะใครพาใครมาลำบากกันยังว่าเนาะที่ว่าเขาพาเองมาลำบากก็ไม่แม่นพี่น้องเอ้ยเองทำตัวเองเองพี่น้อง นี่นะ อันนี้มันก็เป็นเงินเป็นทองพี่น้องเอ้ยถังนึงก็ได้ตั้ง พันกว่าบาทนู่นเนาะใครกินไม่เอา อืม ลำบากก็แค่ไม่กี่วัน นู่นไปแล้วนู่นไปแล้วออกไปแล้ว ก็ยังว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าใครพาใครมาลำบากกันแน่นี่นะเขาพาฉันมาลำบากหรือฉันพาเขาลำบากยังไม่รู้เลยนี่นะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเดินมาเดินมาดูชีวิตยายสนนี่ อยู่กับฟินแลนด์นี่อยู่เมืองนอกเมืองนา อ้าวก็ขุฉันหายแล้วพี่น้องเอ้ยจักก็อยู่ไหนเราได้อีทีนี่ถัง สามีจะมาแย่งไล่แกหนีอยู่นี่ <laughs> แกเก็บไม่สะอาดแกเก็บแล้วแกทิ้งเต็มพี่น้องเอ้ย <laughs> แกเก็บไม่สะอาดแกเก็บไม่หมดทุกเม็ดไล่แกหนี <laughs> มาได้ค่ะเก็บยายสวนเก็บเบอร์รี่กับยายสวนค่ะ ยายสวนเอาหมดทุกเม็ดแหละไม่เหลือไว้ให้นกให้หนูเลย มันอยากหายากนกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันหายากหลายเอามันหมดทุกเม็ดแต่งอมงอมพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่อุณหภูมิ อุณหภูมิอันติดลบ ติดศูนย์ เป็นน้ำแข็งเลยเมื่อคืนนี่ดูว่าที่นี่มันก็เย็นเด็ดที่นี่ หมากไม้มันก็เย็นผลไม้มันก็เย็นเด็ดเว้นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บหวานหวานเลยนี่เพราะว่ามันงอมจัดพี่น้องเอ้ย อืมมันงอมจัดแล้วมันยังอร่อย ดูสามี <laughs> Älä häiritse, mene pois minun edessä. <laughs> ไล่แกนี้ไป mene pois. <laughs> ญาติกันเก็บเราไปไกลๆไปค่ะมาดูของแกเก็บไม่เกลี้ยงกระป๋องแกมันมันมันหนาปากมันหนาฟันมันหนาของนี่ของยายสนมันจะเป็นเล็กแบบนี้ค่ะ มันก็สอดเข้าไปได้ง่ายค่ะ มันก็สอดเข้าไปได้ง่ายตักเอาอย่างนี้ค่ะนี่แหละมาค่ะใครจะมาอยู่ฟินแลนด์ด้วยกันค่ะหนาวค่ะหนาว ตอนนี้เพิ่งเดือนอะไร เดือนกันยาอยู่เลยเพิ่งปลายเดือนกันยา หนาวแล้วค่ะ ทุกปีมูนเดือนตุลาหนูมันถึงนะมันถึงจะเริ่มหนาวเริ่มเย็นพี่น้องเอ้ยอันนี้มันหนาวแต่หัวปีแท้ที่ฟินแลนด์หนาวแล้วค่ะ ตอนนี้ภาคกลางแล้วค่ะเด้อยังไงก็ฝากคลิปของยายสนด้วยค่ะพี่น้องจ๋ายายสนมือใหม่ฮัดทำค่ะและออกป่าแหละซึ่งว่า <laughs> ได้เราสองถังกลับบ้านแหละวันละวะเฮ้ยเถาเอ้ยเถานี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละอยู่ก็ความดีเขาพี่น้องเอ้ยเออชีวิตใครก็ดูเอาเถอะถ้าเขาบ่รักลูกเองเขาบ่รักครอบครัวเขาก็คือบ่มาลำบากกับเองดอกเนาะพี่น้องเนาะเออเองนี่พาเขาลำบากเด้ไม่ใช่เขาพาเขาพาเองลำบากเนาะพี่น้องเนาะเออก็ดูเอาเถอะที่อย่างเองลำบากก็ลำบากย้อนไรลำบากย้อนอยากได้พี่น้องเมืองไทยเองมันก็ไม่ได้หาได้อย่างนี้เนาะอันนี้แค่แบบกินเดือนหนึงเองก็หาได้เด้อเท่าก็อยู่บ้านเองเป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์เอาเนาะมาดูเดินมาดูชีวิตเมียฝรั่งเด้อพี่น้องจ๋ายายสนจะถ่ายให้ดูดูเรื่อยๆไปหน้าหนาวเขาเป็นยังไงหน้าร้อนเขาเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เขามีเขามีสี่ฤดูเด้อบ้านเองมีสามฤดูบ้านเองก็มีแล้งมีฝนมีหนาวเนาะก็นี่เขามีสี่ฤดูจ้ะเขามีหน้าใบไม้ฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิบ้านเขามีสี่ฤดูเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูคุณนะอู้ยหมากใหม่กำลังซุกกำลังงอมเลยพี่น้องเอ้ยอืมอย่างหวานเลยเด็เพราะว่ามันหนาวเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่มันอันติดศูนย์อย่างหนาว